สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ อย่านำคำว่า introvert มาเก็บกดหรือว่ามาปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเองครับ เรื่องนี้เกิดจากการที่ผมได้ให้คำปรึกษากับผู้ที่มาขอรับคำปรึกษาท่านหนึ่งนะครับ ก็เคยเป็นผู้บริหารระดับสูงมาเป็นนักเรียนรู้ตัวยงนะครับ แล้วก็ จะเจอประเด็นปัญหาว่า เวลาไปเข้าสังคมไปอยู่ในเวทีต่างๆเนี่ย ก็จะมีข้ออ้างอยู่หนึ่งข้อที่มาช่วยยืนยันแล้วก็ confirm ว่า เอ๊ะที่ตัวเองเป็นอย่างนี้เพราะตัวเองมีบุคลิกลักษณะจากการประเมินหรือแบบทดสอบว่าเป็น introvert คำว่า introvert ก็คือคนที่ ชอบเก็บตัวนะกลัวการเข้าสังคมขี้อายไม่กล้าแสดงออก คนหลายคนเนี่ยนำคำนี้มาตัดสินหรือพิพากษาชีวิตตัวเอง ทั้งที่ ผลการประเมินไม่ว่าจะประเมินบุคลิกลักษณะอะไรของคนก็ตามเนี่ย การประเมินนั้นมันแค่บอกว่าเรามีโดยรวมนะฮะการใช้ชีวิตเราโดยรวมมีความโน้มเอียงไปทางการคนกล้าแสดงออกหรือคนเก็บกดเท่านั้น ไม่ได้ตัดสินชีวิตเราทั้งชีวิตและทุกๆเรื่องครับ มันกลายเป็นว่า พอทุกคนจดจำคำนี้ว่าเอ้ยเราเป็น introvert เราเป็น introvert ตอกย้ำซ้ำๆไปนานๆกลายเป็นว่ามันเป็นข้ออ้างที่ดูดีมีเหตุผล พอจะทำอะไรก็บอกอ๋อเราเป็นคน introvert เราเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกเราเป็นชอบอยู่คนเดียวเงียบๆมันก็ตัดโอกาสในชีวิตออกไปได้ค่อนข้างเยอะเลยอะครับทีนี้ผมก็ถามเขาว่าถามจริงเหอะ ถ้าเราเป็น introvert จริงๆแสดงว่า เราต้องไม่สามารถเข้าสังคมแสดงออกอะไรที่เป็นผู้นำกล้าแสดงออกกล้าพูดเลยทุกเรื่องทุกสถานการณ์ทุกที่ใช่ไหม เขาตอบว่าไม่ใช่อ่ะก็แสดงว่า คำคำนี้ไม่ใช่คำที่มาพิพากษาตัดสินชีวิตเราว่าเราเป็นคน ขี้อายนะเก็บตัวชอบอยู่เงียบๆคนเดียว <coughs> ผมลองยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าผมก็เป็น introvert จากการทำแบบประเมินมาก็เป็น introvert ครับ แต่ผมไม่ได้ยึดติดกับมันเพราะอะไรเพราะว่า แบบประเมินมันคือดูภาพรวมๆของชีวิตเราเท่านั้นไม่ได้ตัดสินทุกเรื่องผมบอกว่าเนี่ยถ้าให้ผมไปเข้างานสังคมงานไฮโซงานหรูๆผมก็ introvert ชัดเจนเลยครับก็คือไม่ชอบขี้อายเก็บตัว แต่ถ้าให้ผมไปเล่นกีฬาผมไม่เคยอายเลยครับ อยากจะไปเล่นกีฬานี่ก็เดินดุ่มๆเข้าไปขอเขาเลยขอเล่นด้วย ไม่เห็นต้องอายอะไร นะหรือไป เล่นกีฬาที่มีคนเยอะๆก็ไม่เห็นต้องอายอะไรคนใหม่ผมก็กล้าทักทาย ผมก็เลยยกตัวอย่างแบบเว่อร์ๆให้ก็ฟังว่าเคยเห็นพวก บางคนเป็นคนขี้อายไหมครับ โอ้ยเก็บตัวพูดจาก็ไม่กล้าลองให้กินเหล้าดูเลยครับโอ้โห ความอายหายไปไหนวะเนี่ย นะไม่เห็นกลัวอะไรเลย บางคนก็เป็นคนขี้อายเหนียมๆลองโยนไมค์คาราโอเกะให้เลยครับโอ้โห ไอความขี้อายหายไปไหนเนี่ย ก็กำลังจะบอกว่า คำว่า introvert หรือขี้อายไม่กล้าแสดงออกส่วนใหญ่มันเป็นกับเรื่องที่เราไม่ชอบไม่ถนัด ไม่เชี่ยวชาญไม่มีประสบการณ์ หรือบางครั้งการที่เราบอกว่าเราเป็น introvert เพราะเราไปอยู่ในเวทีที่มีคนเหนือกว่าดีกว่าสูงกว่าเราเราก็เลยดูด้อยแล้วเรายิ่งไม่กล้าแสดงออก ผมก็บอกว่ามี ท่านเนี้ยเขาบอกว่าเวลาเขาไปเวทีสัมมนานู่นนี่นั่น เขาไปเจอคนที่แบบอาวุโสกว่าเก่งกว่าเชี่ยวชาญกว่าเขารู้สึกว่าแบบเขาไม่กล้าแสดงออกอ๋อเป็นเพราะเขาเป็น introvert ผมบอกเปล่าลองเปลี่ยนเวทีสิเปลี่ยนกลุ่มคนดิ คุณไปอยู่ในเรื่องเดิมเวทีเดิม แต่ไม่มีใครเก่งกว่าคุณเลยในเรื่องนั้นคุณเก่ง สุดในเรื่องนั้นน่ะ คุณจะเป็น introvert ไหมล่ะ ก็ไม่ได้เป็นนะฮะ ก็ผมก็บอกว่าเนี่ยเวลาคุณทำงานที่บริษัทใช่ไหมมีประธานบริษัทมีคนเก่งๆกว่าคุณคุณก็เป็น introvert ใช่ไหมแต่เวลากลับบ้านคุณใหญ่สุดในบ้านอ่ะคุณจะ introvert ไหมล่ะกับลูกกับเมียก็ไม่เป็นใช่ไหม หรือเวลาคุณไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันแล้วคุณเป็นหัวโจกของกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้น คุณก็ไม่ได้เป็น introvert ก็ พูดให้เขาฟังเพื่อที่บอกว่า ตัดทิ้ง อย่าเอาคำนี้มาเป็นข้ออ้างในชีวิตอีกเลย คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไป อยู่ตรงไหนแล้วคุณไม่กล้าแสดงออกคุณขี้อายอย่าเอาคำว่า introvert หรือเป็นคนชอบเก็บตัวมาเป็นข้ออ้างให้ถามว่า อะไรที่ทำให้คุณกล้าแสดงออกได้มากกว่านี้ หรืออะไรที่ทำให้คุณไม่กล้าแสดงออกไปดูเลยครับเช่น เราไม่ค่อยมีความมั่นใจในเรื่องนี้เราก็เลยไม่ค่อยกล้าแสดงออก เฮ้ยเราเกรงกลัวคนที่เขาเก่งกว่าสูงกว่า กลัวพูดไปแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่รู้เรื่อง เนี่ย หรือ ที่เรากลัวเพราะว่าถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาตรงนี้มันทำให้เราเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีเสียผลงานเราก็เลยเก็บ ตรงนั้นไว้ ก็เลยเป็นที่มาผมก็เลยบอกว่าเอางี้ถ้าเอาง่ายๆนะ เอาคำนี้ออกไปจากชีวิตแล้วก็ลองไป เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง โดยการ ทำในเรื่องที่เราถนัด เราจะมีความมั่นใจมากขึ้น เราจะกล้าเราจะไม่กลัว ไปอยู่ในกลุ่มคนที่เราค่อนข้างจะเป็นผู้นำ หรือถ้าเราไปอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีเวทีอะไรผมแนะนำว่าสร้างเวทีเป็นของตัวเอง เราคือเจ้าสำนักที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับคนที่ด้อยกว่าเรา แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ใช่เป็นคนที่เก็บตัวหรือขี้กลัวอีกต่อไปนะครับ อย่างท่านนี้ผมก็แนะนำให้เขาลองแบ่งปันประสบการณ์นะฮะ ดูอาจจะผ่านพอดแคสต์ผ่าน Facebook ผ่าน YouTube อะไรก็ได้ที่ เวลาแบ่งปันให้นึกถึงคนที่ด้อยกว่าเราคนที่ไม่มีโอกาสคนที่อาจจะอยากได้ความรู้ประสบการณ์จากเราในเรื่องนั้นครับอันนี้ก็จะเป็นกรณี หนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่า ไม่ว่าเราจะไปทำแบบประเมินแบบไหนนะ ที่บอกว่าเราเป็นผู้นำเราเป็นนกเราเป็นอินทรีเราเป็นหนูเราเป็นอะไร คือทุกแบบประเมินนะครับมันแค่บอกเราว่าที่ผ่านมาหรือโดยรวมเรามี แนวโน้ม ที่จะใช้ชีวิตไปแบบไหนแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับต้องบอกก่อนว่าอย่าจำคำเหล่านั้น มาทำให้ตัวเอง หลงตัวเอง อย่าจำคำเหล่านั้นมาเป็นปมด้อยให้กับตัวเอง เอาแค่รู้ไว้ใช่ว่าก็พอนะไม่ต้องไปเป็นภาระไม่ต้องไป ทำให้ชีวิตเรา หลงตัวเองหรือว่า เป็นปมด้อยนะครับ ก็แค่เอาคำเหล่านี้ไปดูว่าใช่จริงไหมเราเป็นคนเก็บตัวจริงป่ะเราต้องเถียงกับผลการประเมินไม่เราไม่ได้เก็บตัว เราเก็บตัวแค่บางเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่เป็นนะแสดงว่าเราเริ่มรู้ตัวเอง ก็บอกเอ้ยเราเป็นนักคิดจริงเหรอเราเป็นนักคิดจริงๆป่ะหรือว่าเราคิดแค่บางเรื่องเราคิดแค่บางสถานการณ์เราก็ไม่ได้เป็นนักคิดทุกเรื่อง จะได้ไม่หลงตัวเองมากเกินไปนะครับโอเค เลยอยากจะสรุปว่าถ้าใครอยากรู้ตัวเองแล้วไปทำแบบประเมินต่างๆมา ทำแล้วดีเหมือนคนไปดูหมอครับ ดูแล้ว อย่าเชื่อจนแบบงมงายหรือว่า อย่าดูแล้วทำให้ชีวิตมัน อกสั่นขวัญแขวนก็คือขี้กลัวตกใจขี้กังวลกลายเป็นเครียดไป ดูไว้เพื่อเอามาพิสูจน์ต่อว่ามันจริงหรือไม่นะครับอะไรที่ไม่จริงก็อย่าไปยอมรับมัน อะไรที่ จริงก็ลองไปพิสูจน์ดูด้วยตัวเราเองว่ามันใช่จริงหรือเปล่านะครับ โอเคก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ ถ้าใครคิดว่าช่องนี้มีสาระที่อยากจะติดตามก็ยินดีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ